สดุดีบทที่สิบสอง คำอธิษฐานขอความช่วยเหลือในเหตุการณ์ร้าย ถึงหัวหน้านักร้องตามทำนองเซมินิธ เพลงสดุดีของดาวิด ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงช่วยข้าทรงช่วยด้วยเถิด เพราะผู้จงรักภักดีไม่มีอีกแล้ว เพราะคนซื่อสัตย์ได้อันตรธานไปจากมนุษย์ทั้งหลาย พวกเขากล่าวคำมุสาแก่กันและกัน เขากล่าวด้วยริมฝีปากที่ป้อยอ และด้วยจิตใจที่หลอกลวง ขอพระยาเวห์ทรงตัดทุกริมฝีปากที่ป้อยอออกเสียง และขอทรงตัดลิ้นที่อวดอ้างการใหญ่นั้น คือบรรดาผู้กล่าวว่า เราจะชนะด้วยลิ้นของเรา ริมฝีปากของเราเป็นของเรา ใครจะเป็นนายเรา พระยาเวห์ตรัสว่าเราจะลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ เพราะคนยากจนถูกข่มเหงและขัดสนคร่ำครวญ เราจะจัดให้เขาอยู่ในที่ปลอดภัย ซึ่งเขาปรารถนาไปอยู่ พระดำรัสของพระยาเวห์เป็นพระดำรัสบริสุทธิ์ ประดุจเงินที่หลอมให้บริสุทธิ์ในเตาไฟบนแผ่นดินลุกถึงเจ็ดครั้ง ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงป้องกันเขาทั้งหลาย ขอทรงป้องกันเขาให้พ้นจากคนยุคนี้ตลอดไป คนอธรรมก็เพ่นพ่านไปมาอยู่รอบด้าน ขณะเมื่อมนุษย์ทั้งหลายพากันยกยอความชั่วช้า